พลาสติกมันมัวแบบมัว
ใช่
มากๆเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกได้มาเป็นกรอบพลาสติกค่ะ
เราไปเลี่ยมทองซ้ำอีกทีนะ
ใช่ใช่เพราะว่า ไม่กล้าแกะ
ตอนนี้ผมก็ไม่กล้าแกะพี่นะ เพราะมันติดหมดเลยอะ แต่เขาบินอยู่นะ บินอยู่หลายที่เลยอะ มีองค์เดียวด้วย อันนี้น่าจะเป็นทองข้างในเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อันนี้ต้องแกะดูอาจจะเป็นทองข้างใน ไม่มีราคาเลย
อ๋อโอเค
มองไม่เห็น ตั้งไว้กี่บาทอะพี่
อะไรนะคะ ไม่ทราบอะไรเลยค่ะคุณบอยต้องบอกเลยไม่มีอะไรในหัวเลย
ผมขอ เช็ดหน่อยนะ
ได้ได้ได้
มองไม่มันมัวเหลือเกิน
ได้ได้ได้
มันเป็นที่พลาสติกข้างในอ่ะ อันนี้พี่เก็บก่อนเหลือสองนี้ไว้กัน มองไม่เห็นน่ะ
แกะทองก็ได้นะคะ
แกะทองได้ แต่พลาสติกด้านในต้องห้ามแกะ เพราะนี่เล่นพลาสติก2ชั้นถูกไหมฮะ
อืม
ชั้นในกับชั้นนอก ชั้นในอย่าแกะไม่ได้แกะแล้วเดี๋ยวเนื้อหลุดหมดเลย
อืม
เพราะนี่มันติดหมดแล้วอ่ะ อย่างนี้เฉพาะพระข้างในนะเดี๋ยวลองแกะข้างนอกกรอบทองไม่เกี่ยวนะเฉพาะพระด้านในอ่ะ 80,000 ได้ไหมนะผมเช่าพี่ 80,000 แต่ต้องขอแกะดูแต่ข้างในผมไม่แกะนะเพราะว่า
อืม
แกะมาแตกแน่
อืม
เพราะว่าติดหมดเลย
เออเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ทองผมไม่เอาเอาเฉพาะพระ
เออ พระอ่ะเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้มันน่าจะไม่ไหวอะพี่เพราะว่าติดหมดเลยอะ แล้วแกะมานี่ติดแน่นอน เนื้อพระกับพลาสติกอะติดออกมาเป็น
ยุ่ยแน่เลย
ยุ่ยแน่ฉะนั้นผมจะเช่าเฉพาะพระแล้วทองพี่อาจจะขายได้10,000 กว่าบาทนะผมว่า
อืมโอเคค่ะ ได้
นะ เอานะแต่ผมแกะ <coughs> โอ้ทองอะไรทำไมมัน เหมือนมีอะไรซ้อนอยู่ข้างในอะ โอ้มีพลาสติกซ้อนอีกอันนึง แล้วก็มีพลาสติกข้างในอีกอันนึง
คือได้มาเป็นแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหมฮะได้มาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ได้มา
แต่ตอนนี้ที่ได้มามันมัวเหลือเกิน <coughs> ยังมีข้างในอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ หรือเปล่าเนี่ย
แต่ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะแต่ได้มา
มีข้างในอีกชั้นหนึ่งนะ เนี่ยมันมีข้างในพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะ ข้างในมันยังมีอีกชั้นหนึ่งนะไม่ใช่มีแค่นี้นะ โอ้ยขอบคุณครับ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 
ไม่รู้
เห็นไหม
ค่ะ
มันมีข้างในอีกชั้นหนึ่งอ่ะ คือข้างนอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกสีขาวใสๆ ข้างในมีพลาสติกสีเหลืองอีกอันหนึ่งพี่ลองดูมีสีเหลืองอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
น้ำถ่าย เห็นไหมมีพลาสติกข้างในอีกชั้นหนึ่งกับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน อันเดี๋ยวผมถ่ายดู ว่ามันมีสองชั้นอีก อันนี้คือ สีเหลืองๆนี่คืออีกหนึ่งชั้น
อืม
เห็นไหมนี่หนึ่งชั้นแล้วมาเลี่ยมด้วยพลาสติกด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง อันนี้มองไม่เห็นพระเลย
อืม อืม
ผมแกะพลาสติกด้านนอกนะข้างในผมไม่แกะเพราะว่าถ้าแกะด้านในทีนี้
ได้
ผมไม่กล้าซื้อพี่แน่80,000
ได้ได้
ให้เอาไฟหน่อย
ไม่รู้จริง
เข้าใจครับ โหแต่ทองเบาเบา นี่ทองขายได้ ข้างในเนี่ย
ๆแต่พระอะไรคะ
ไม่พระไม่มีราคาครับไม่รู้วัดไหน ส่วนตรงนี้ข้างในเป็นทองผมว่าน่าจะขายเป็นหมื่นนะ น่าจะเป็นทองแต่ถ้าจะยังไงพี่จะขายเดี๋ยวแกะให้
โอเคค่ะ
นะครับ
ข้างในอันนี้เป็นทอง
มีโอกาสแต่ถ้าไม่ใช่ทองก็ไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นทองก็ยังขายได้เป็นหมื่น เอ๊ะมันปิดไอ้นี้ยังไงวะเนี่ย กดตัวไหนปิดวันนี้ป่ะ เนี่ยมัน ปิดไม่ได้วะ ปิดป่ะกดค้างเหรอ <coughs> โอเค เนี่ยมันมีข้างในอีกชั้นหนึ่ง มันมีตัวใหม่มาวะเนี่ย แรงไม่มีเลยไฟ ไฟตัวแรงๆหน่อยหมดมันแบบ หมดแรงอ่ะ มันเป็นพลาสติกเก่าเก่าเหนียวเหนียว เนี่ยมีสีเหลืองอีกอันหนึ่ง แข็งมาก จับยากมาก <coughs> โอ้โห ตรงนี้แกะยากจริงๆ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นแบบ
<laughs> มันเหนียวเหนียวหนึบหนับเลย ผมต้องลน คือผมอยากให้เห็นชัดกว่านี้ว่ามันแท้แน่นอน <coughs> โอ้โหมันเหนียวจริงๆเลยนี่ โอ้ พลาสติกเดิมจะแตกแล้ว ไม่ได้ละ ดูด้านหน้าอย่างเดียวแล้วกัน โอ้ มันกินพลาสติกด้านในเลยฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดแกะมาเดี๋ยวแตกแน่เลยผมเอาแค่นี้พอ อ่ะผมให้พี่ 80,000 แต่นี้มันแกะไม่ได้แล้วเพราะมัน ทีนี้มันเดี๋ยวมันพลาสติกเดิมแตกทีนี้พระแตกเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวหยิบเงินให้เอาโอนไหมครับเอานะ
โอนก็ได้
นะครับแล้วก็
สักครู่นะคะ
ได้ครับ
คุณนกเดี๋ยวพี่กดโทรก่อนเดี๋ยวพี่กดโทรก่อน เป็นพร้อมเพย์ก็ได้
1 1 1 1
บัตรประชาชนหรือ
เดี๋ยวให้
3100
เดี๋ยวหนึ่งซื้อพี่เขา
01 83
หนึ่งดูทองให้พี่เขาหน่อย
8 2 387 พิชนะ
ได้ไหม
ข้างหลังมีตู้ไมโครเวฟด้วย
<laughs> เดี๋ยวพี่ลองเช็คก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตรงนี้ให้พี่ชาย เชี่ยวชาญเรื่องทองร้านทอง
โอเค
ให้เขาคุยกับพี่ง่ายกว่าอันนี้จะได้แกะดูด้วยว่าทองไม่ทองแต่มีโอกาสเป็นทอง
ขอบคุณนะ ได้
เนี่ยอันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นทอง ใช่อันนี้กรอบทองกรอบทองน่าจะขายได้หลายหมื่น
ได้
เนาะเดี๋ยวรอให้โอนตังค์นั้นก่อน
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่พี่ลองเช็คเงินก่อนเช็คเงินก่อนเช็คเงินให้เรียบร้อยก่อน <coughs> เสียงผมยังหายอยู่เลยตอนนี้ ได้ไหมพี่โก้